สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องแม่ติ๋มบ้านสวนสิพามากินแกงเห็ดขมนะคะพี่น้อง
เอ้า อ้าวหันหลังให้
เคยเห็นแกงแกงเห็ดขมบ่ค่ะพี่น้อง
กล้องเด้อบัด
อีสานบ้านๆเฮานะคะ กินแกงเห็ดขมเดี๋ยวแม่ติ๋มจะพาไปกินค่ะที่สวนยางนะคะ สวนบ้านสวนนะคะ มามาชมกันนะคะ แล้วมากินน้ำกันด้วยค่ะข้าวปุ่นนะคะข้าวปุ่นสัวใส่เลยค่ะ ยกกันมาเลย
เอา
โอ้โห
เอาอิ่มแล้วกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาคำนวณให้แล้ว
เออตักหลายๆ
ค่ะพี่น้อง
อ่า เขาคำนวณให้เราได้เก้าคิว
อยากแห้งอะไรไหมตากับทัวทัวไม่อยากไม่ยิ้มไหม
อิ่มแล้วไหม
เออ
เก้าคิว
แล้วเบิ่งอิ่มแล้วไหม
บันให้ตะมูกินเย็นมันปัญญามันไม่ตักใส่ตักใส่เพราะกินสามดอกไหมแต่ว่าตักใส่หลายครับ
ไม่แต่เรานั่งอยู่แล้วเห็นดอกเห็ดเราว่าแกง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 คือตาเรา
เราเราก็ว่าสิกินอะไรแซ่บกินกินเอากินอีก
อ้อมเห็ดอันนั้นให้เราได้ดอกง่ายๆเห็นปะ
แต่ว่ากินหลายๆกันบ่ดีนะผู้เฒ่า
เด้อ
ท้องบ่ดี
แกงแกงแกง เอาเป็นยาระบายไม่เป็นไรเห็ดน่ะกินแล้วระบายดี
เดี๋ยวนะมันก็จะ
ท้องไม่ดีซื่อๆดินี่เลยก็เลยโยโย่ไว้ท้องไม่ดี ท้องมันเป็นหยังมันด่าคนอยู่ เจ็บท้องไม่ได้
ท้องบ่ดินดาวคนเหมือน
เจ็บท้องไม่ได้ท้องบ่บ่ทันได้ปกติอยู่
ถามยายติ๋มแม่ล้มสายล้มดู
กินยาอยู่
เศร้าแล้ว
อืม เศร้าปะ
โอ้ย สุดยอดดีครับเธอท่านที่บอกฟัง
กินยายัง
เนี่ยสิติน
เออ
สั่งมาหมด
เอ้า
หากันบ่ลำ
มันเป็นแก่เก็บท้องดิ
มันบ่เกี่ยวคือระบบทั้งในเฮาบ่ดี ระบบตับเฮาบ่ดี มันมันเสียมันทั้งในเฮามันบ่ดี
อืม
มันตับบ่ดีแล้วเฮ็ดให้ทุกอย่างพังไปเบิดเลย
อืม
อืม
ก็เลยกินเลือดติติน
กินได้กินได้แค่สองมื้อ
เออ
มื้อที่สองบ่ได้ฮอดครบมื้อซ้ำเศร้าจัดปัดท้องไข่ๆก็เศร้า
อืมกินเด้อ
ใส่ แม่นแม่นอืมเนี่ยสิติน
อืม
กินกินสองเม็ดนะครับ
พอแกกินอยู่
เม็ดใหญ่ๆแดงๆบ่
เป็นยาเทวดาเลย
มา นั่นล่ะสุดยอดเลยเด้
กินสองเม็ดลงไปเธอเดียวน่ะ
เออเปียกก็กินอยู่ติ
โอ้ก็สิเก่งจ้ะ
อืม
เอาเราบ่ตรวจนะ
ปอบกล้องกันอีกแล้วกูได้จุดดูกัน
มันมันมันบอกลักษณะได้คือคือเราบ่ขายล้ม
แซ่บกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องแซ่บหลายตำบักหุ่ง
ก็แสดงว่า มันถือ
เวลาเอายาคูไม่แม่นี่แหละยาคูไม่แน่แล้ว
กินรสเปียกยาอันนั้นมันดีครับ
อันนี้เต็กยาคูลงไป
เธออยากเศร้าเธอก็
อืม
เอายำมันนี่นะบ่บ่กินน้ำมันนั่น
แค่นี้แหละขอตัวก่อนพี่
เฮ็ดแต่บ่กิน
อย่า อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พี่ทั้งสอง
ขอบคุณค่ะ
รักและเป็นห่วงมาก ๆจ้
เป็นสมาชิกอยู่
หาหนามันกัน
า
เขาก็มีส่วนลดให้
ขอบคุณนะคะ คุณนพดลน้องไส้ละขอบคุณหลาย ๆ เด้
แม่ติ๋มกำลังแซ่บนะพี่ติ๋มกำลังอร่อยนะคะกำลังแซ่บมากกำลังแซ่บนะคะ
อ
โชคดีนะคะพรุ่งนี้มาดูพี่ติ๋มใหม่นะคะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ FC ที่น่ารัก วันนี้มาเป็น FC แม่ต่อยด้วยขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจเป็น FC ให้ทั้งสองคนนะคะ แบ่งปันกัน ขอบคุณกำลังใจดี
อืมกินอะไร
ๆเศร้าห่อนไปนี่อม
ก็กินนั่น
ห่อนอยู่
อ้าวเดี๋ยวแล้วมาสดเอาไปสดผู้เดียว
นั่งไก่กันครับเดี๋ยวพวกฮอนสินั่นน่ะ
บาดมาสดนี่
รถได้ดอกด้วยบ่
อันนี้คุณยายบัดนี้คุณยายคุณสดเงียงสดแกงเห็ดจนว่าตากวน
อิหยังเนี่ยพี่ใจลืมก่อน
แกงเห็ดยาย
อีกแล้วอาจารย์
นั่นก็
ลืมหยัง
ของยายอืมแซ่บบ่ยาย
บ่เห็น บ่เห็นหุ่งดอก
ไม่เห็นหงดอกอาจารย์
แซ่บบ่
แซ่บเห็ดกินได้ดอกซ้ำ
มา
อืมแซ่บอยู่ว่าซั่น
กินได้ดอกดิ
มากินกับข้าว
บ่กินใส่ข้าวดิบัด
อืมสดกินเลย
อืม
อืมอันนี้ อันนี้หมักบวบอ่อนบวบหอมอืม
อืม อันนั้นเห็ด
สดกินเบิดมื้อแลงค่อยกินลาบเนื้อ
อ๋อ ลืมปิดแจ
บักบัวก็เป็นใจเป็นใจ
ลืมปิดประแจ
ว่าแต่ว่าจะแกงเฮ็ดจะได้กับออกรถ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ติ๋ม
เดี๋ยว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 
เพราะว่าแม่ต่อยติดประแจไม่เป็นเดี๋ยวแม่ติ๋มติดให้
ลืมปิดประแจ เออ
ติดได้ยัง
ยังยังเดี๋ยวรอเออ
เดี๋ยวจะติดให้ ติดให้ตอนนี้เลยนะ
เดี๋ยว อืม ปิดให้หน่อย
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แม่ติ๋มมันสวนฝากมากินส้มตำกินแกงเห็ดน้ำกันได้ค่ะ ถูกใจก็กดไลค์กด
ลืมติดประแจให้น้องชายหน่อยว่าสันว่า
แชร์ให้แม่ติ๋มมันสวนด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ติดประแจให้น้องไส้หลานนะอยากหลายติ
นะคะแกงเห็ดขมเอา
เอา
ส้มสิหิวหลายติ
ตักเอาเลยตักเอาเลยคุณ
อืม
ป้าเพิ่นหิวเป็นแต่
ได้จาก
อันนั้นก็แม่น
แซ่บแห้ง
จากนี้
คือกันแต่ติ
แกงเห็ดขมนะคะ
อืม
ส้มสิหิวหลายเหรอ
บ่ขมเด้อ
มันนี้จะพามากินอาหารบ้านๆนะคะ
บ่ทันได้ซิมจ้ะซิมก่อน
หรือว่ายำมากันใบอันนั้นวะ
อีสานบ้านเฮา
ท่านหิวอยู่
มาแล้วว่าตาหิวจังเด็ก
เดี๋ยวมาแล่งกินลาบงัวเด้อ
แซ่บอยู่
แต่
จักหน่อย
ทาง
มื้อเช้า
กินนี่กินนี่เสร็จเราจะพาไปไปไป
ช่องติ
แต่
ซื้อ
ทางช่องวะ
มื้อเช้าว่าท่านหิวอยู่
ลาบเลี้ยงลาบงัวสิมื้อแลง
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้
เออเออ
ของเก่าแต่มื้อเช้าว่าท่านย่อย
า
เลี้ยงส่งไอ้เปียกเลี้ยงส่งไอ้เปียกมาแล่งกินลาบงัว
ของเก่ายังไม่ย่อยเลย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะน้องไส้หลาเด้อขอบคุณหลาย
ตำบักหุ่งกับพี่น้อง
เอาสอนมาจากอันนั้น
ๆมามามา มากินด้วยกันเด้อ
อันนี้ อันนี้อันนี้ก้อยนี่ค่ะพี่น้องก้อย
บ่เผ็ดดอก นั่นน่ะก้อยแม่
อันนี้ก้อยเห็ดนะคะ ก้อยเห็ดขมนะคะเพื่อนๆโอ้ยลุงหนูคือนั่นมากแต่ว่าเรายังอยากกิน
แห้งเนาะ
เอาคือเบิร์นแล้ว
บอกอยู่ว่าอัน
โตเอิ่นแล้วแม่
อันเล่าเล่านั่นอยู่เล่าอันวนมีดอยู่ขันวนเรื่องสิมาเหมือนกัน
โอ้แกงเห็ดนี่แซ่บเด้อ
แล้วหมด แล้วจ้า
เผ็ดบ่ยาย
เนาะ
ต้องกินเลย
แซ่บแซ่บ
กินหลายๆคน
กินเลยกินถาเหล้า
มันแล้วสิมาพะนะ
เนาะค่ะพี่น้องกินหลายๆคน
กินถาเหล้า
กินแกงเห็ดที่บ้านสวนนะคะ
เอาห่อนตัววะ
เอาพัดลม พัดลมไม่มีไปเอาสายไฟออกไว้มันก็บ่มีพัดลมแล้ว
มื้อรุ่น มื้อรุ่นยายติ๋มสิล้าง
เธออันจังสีเธอยังอยู่มัน
เลี้ยงลาบงัว
คุณไปเอาอยู่ในห้อง
มื้อนี้ มื้อนี้เลี้ยงเห็ดก่อน
บอกว่าอยากเข้าไปแล้วมันมืด
เลี้ยงเห็ด
กินเห็ดนะคะพี่น้องดูดิ
ปลาย่าง
อืมอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า
แต่มันบ่เผ็ดเด้อ
ก้อย
ทำมุมเป็นตะเพียดอยู่อะ
ก้อยเห็ดเนาะกันเนาะ
บ่เผ็ด
เหรอ
ก้อยเห็ด
บ่เผ็ดแล้ว
เธอเอาของเขามาให้ฉันหน่อย
ฉันไม่กินข้าว
แซ่บบ่ยาย
หาเอิ้นน้องไส้หลายกินเขาวได้ไหมล่ะฮะ
เอาล่ะ
มากินน้ำกันจ้ามามาเบิ่งดูน่ากิน
กินเอาด้วยผู้ใดมีน้องใช่หรอ
น่ากินบ้านสวนธรรมชาติธรรมชาติ
น้องไซล่า FC ที่น่ารักของแม่ติ๋มกับแม่ต่อยเด้อมาเด้อจ้า
FC ร่วมกันนะคะตอนนี้ เป็น FC ที่น่ารักของแม่ติ๋มและแม่ต๋อยจริงๆเลย
เอา
มาแลกกินน้ำกันนะคะนพดลจ๋าน่ากินจังเลย
ยังเห็นก็แซ่บก็ลาบ
อืม
อืม
งัวอีกนี่บัดนี้เห็นบ่
แต่ก็หลังว่า
อืม
ใหญ่
อ่อนเด้
จักไม่ไหวบ่
ตำบักหุ่งกับชุดยอดครับพี่น้องโอ้แมงวัน
ยังเก็บของอยู่เลยบ่อยากตั้งอย่าง
เนี่ยเนี่ย
ตอนนี้จะชิม
ขึ้นไปนั่งเห็นไหม
แกงเห็ดนะคะเพื่อนๆอืมตะวันผู้ไปเก็บเก่งค่ะ
ไม่ไปเยอะ หัวใจหัวของ
แกงเห็ดร้อนๆนะคะ
อืม กินไข่กันกินพ่อได้กินยา
ซองเก็บห้องก็
ครับ
แล้วก็เขา
เอายาย บอกเก่าไอ้
กินแต่เห็ด
อือหือ
ฮะ
ก็ปักถังปักหน่อยๆข้าวว่าง
เพื่อนช่างเด่นช่างเด่นสด
บ่มีบ่มี
ชดแกง
อืม โอ้ปัก
ตำบักฮุง
เส้นไหนวะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้อง
ปักพุ่นเขาเอาไปพุ่นแล้ว
อันสีขาวน่ะเส้นสีขาวอ่ะ เออน่ะน่ะอยู่หั่นน่ะ
ห่อนกินของบ่แซ่บนี่ของห่อน
อืม
มาเลยจ้า
มันหอดบวดสดวันได้
อ่ะมาก่อนรู้ว่าจะมากินกับหมกหุ่ง
ข้ากันหน่อยจ้ะ
เอิ้นแม่
ตับปลาบ่
อืมสด
บ่นะ
แกงเห็ดหอนๆพอลงคนนะ
อุ้ยเบ็บมัน
เสียบเสียบไฟนะมาเอ้ยเสียบมึงได้บ้างมันไม่ปักเอาสายไฟออกกันมา
แกงเห็ดแซ่บๆกับพี่น้องสดหอนๆอีสานบ้านเฮาเป็นอาหารของไทยอีสาน
อืมอืม
หากินง่ายๆก็กินง่ายอยู่ง่ายคนอีสานนะคะบ่อึดอยู่อึดกิน ฝนตกก็ได้เห็ดได้
เฮ็ดก็บ่อึดบ่อยากอยู่
แต่ตอนนี้ก็ร้อนค่ะตอนนี้ ร้อนมากนะ
เจ้ นี่ถ้าผมอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ ผมจะเอาเครื่องเสียงไปให้พี่สาวติ๋มออกกำลังกายอะไร
เป็นห้องออกกำลังกาย
เห็นต้องออกกำลังกายวะ
ทุกอย่าง FC อืม
เตี่ย เห็นเบิร์ดเตี่ย
อืมเป็นไร
อืม
อืม FC FC พี่ติ๋มได้ไหนนะ
FC น่ารักมาก
อืม
อืม
ตอนนี้ก็มาเป็น
ตั้งใจ
FC พี่ต่อยด้วยแล้วน้องใส่ละ
ดันเก่งมาก
ห้อยหมู
น่ารักจัง
อืม
หลายๆซุ่มอะไรกันหนึ่งไว้นะเฮ็ด
มีปลาด้วยนะคะ
ไข่นะ
ไปออกกำลัง
อืม
เสียงเสียง
อ้อมอ้อม
ซี
หันมาใส่หน่อยถึงจะเบิดเลยนะแป๊บเดียวไม่นานหรอกอยากจะกินแกงแซ่บๆเธอถ้าจับแขนนี่ได้ทางนี้มันติมันติบัง แป๊บเดียว
กินก็ไม่ได้กินเนี่ย
เกิดเป็นอ้อมนี่น่ารักของนานาทั้งนั้นเลยเจียพี่ คนน่ารักของนาทั้งหลายเลยเนาะ
เฮ้ยยังวะ
ดูสิคะ เขามาไกลๆดู
พี่เตยไงต้องให้กล้องกินก่อนนะ
อืม อืมดูดู
อืม
เป็นแต่เสียบบ่ค่ะแม่นมือบังติ
บ่บัง
มึงดูล่ะก้อยนะคะพี่น้องก้อยเห็ดขมนะคะเสียบคักเบิ่งแม่ติ๋มสิสดคำใหญ่ๆสู่เบิ่งค่ะสุดคำใหญ่ๆมึงดู
บลาถอดปากบ่ ถอดออกจากข้าวบ่
อืมเป็นมันเสียบเน่า
แซ่บๆน้ำกัน
อืมอื้อหืออืม
แกงเห็ด
มีปลาด้วยนะครับพี่น้องปลากระจากกาฬสินธุ์นะครับร้านเคยยกอยู่บัน
แกงเห็ดจ้า
เออ ให้นพดลจิ้มนะให้น้องชายจิ้มนะ
มาเด้อมันเป็นตาแซ่บบ่มาสุด
แมงวัน
แกงเห็ดน้ำกันเด้อน้องไส้หลานเด้อ
เกือบค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จิ้มจีสวดอันตำบักฮุงนะคะให้เบิ้ง
หัว ใส่ผักขา
มันตำบักฮุงแล้วนี่
เป็นตาแซ่บบ่มาเด้อ
มึงดูล่ะ ตำบักฮุงเผ็ดๆค่ะพี่น้องรสจัดขนาดเลย
ทั้งห่อนทั้งเผ็ด
รสจัดมากนะคะ
ทั้งร้อนทั้งเผ็ดเลย
อืมก็เลยใส่อันข้าวปุ้นซื้อๆเด้ออืมเยี่ยมมาก
เห็นบ่เออเล็กน้อยยังพอหายใจได้.